Oh, that it
เครื่องมือช่วยในการผลิตและจัดจำหน่ายทรัพยากรสารสนเทศ เครื่องมือสมัยใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเลือกแหล่งผลิตและจัดจำหน่าย ซึ่งเครื่องมือใหม่ๆ จะต้องใช้งานอย่างเหมาะสม และทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องมือที่ใช้ในการผลิตและจัดจำหน่ายทรัพยากรสารสนเทศ จะช่วยผลิตสารสนเทศที่เกิดขึ้นจากการนำเอาข้อมูลมาทำการประมวลผล จากนั้นจะได้สารสนเทศที่พร้อมนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเครื่องมือจะเป็นเครื่องมือทางเทคโนโลยีต่างๆ เช่น เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ และหน่วยความจำ
พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอ
เทคโนโลยีในการจัดการทรัพยากรสารสนเทศ การจัดการทรัพยากรสารสนเทศนั้น จะต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในการจัดการส่วนหลักๆ จะเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีคมนาคม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ จะเป็นเทคโนโลยีหลักที่สำคัญในการจัดการทรัพยากรสารสนเทศ เพราะคอมพิวเตอร์มีคุณสมบัติมากมาย ไม่ว่าจะบันทึกหรือจัดเก็บและประมวลผล ส่วนเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ จะเป็นอุปกรณ์ทุกชนิดที่ประกอบเป็นคอมพิวเตอร์ จะเป็นหน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผล หน่วยแสดงผล และหน่วยความจำสำรอง เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ จะเป็นระบบซอฟต์แวร์ หรือว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์ ส่วนเทคโนโลยีคมนาคมที่ใช้ติดต่อกันทั่วไป เช่น โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเทคโนโลยีทั้งหมดล้วนเป็นส่วนช่วยในการจัดการทรัพยากรสารสนเทศ
เก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ